นั้นเอมม่ากับออสตินก็ได้เดินไปที่ลิฟต์เพื่อที่จะเดินทางไปดูหนัง แต่ในจังหวะนั้นเองจ่าเชลก็ได้ลงมาที่ลิฟต์พร้อมกับเข็นศพศพหนึ่งลงมาด้วย ออสตินที่ได้เห็นเขาเลยพูดกับเอมม่าว่าในคืนนี้เขาขอช่วยทอมมี่พ่อของเขาก่อน เพราะจากที่สังเกตหน้าของจ่าเชลแล้ว น่าจะเป็นเรื่องรีบด่วน ออสตินเลยบอกกับเอมม่าว่าให้เธอนั้นกลับไปก่อน หลังจากผ่าศพเสร็จ เดี๋ยวเขาจะรีบไปหาและพาเธอไปดูหนัง จ่าเชลได้เข็นศพเข้ามาที่ห้องและบอกกับทอมมี่ว่าให้ช่วยพาดูศพนี้หน่อย เพราะนักข่าวต้องการข้อเท็จจริงในวันพรุ่งนี้ พร้อมกับบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเธอว่าชื่อของเธอนั้นคือเจนโด เนื่องจากไม่มีข้อมูลอะไรกับเธอเลย ทางตำรวจเลยตั้งชื่อสมมุติให้กับเธอ จากการสันนิษฐานเบื้องต้นของตำรวจ เอวาเรส พาวและคาโร น่าจะเป็นคนที่ลงมือฆ่าเธอ และพยายามที่จะ